สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับ GiftJ อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา reaction วง Girl Group วงแรกของค่ายนี้กันนะคะ ก็คือวง Cosmos นะคะจากค่าย Star Hunter นะคะ เป็นวง Girl Group หญิงวงแรกของค่ายนะคะ เดบิวต์ในชื่อเพลงว่า ชอบใช่มะ You Get Lucky นะคะทำสมองให้โล่งแล้วไม่ต้องรู้อะไรแล้วไปฟังเพลงนี้กันค่ะ มาอวกาศ โอเค เอาแบบโล่งๆเลยอะไม่รู้อะไรจริงๆเลยนะ
You're looking for somebody
เอ้ย
เธอตามมาคนที่ party
เสียงเขาเล็กมากเลยอะ
I think your answer is me
หน้าเขาคมมาก หน้าเฉี่ยว มาก
'Cause I'm the one and only Yeah, only if I be your somebody เธอนั้นจะโชคดีที่สุดเพราะว่าฉันนั้นสวยสุดๆ I will be your good girl เธอจะ
เอ้ย อันนี้รู้จัก พี่นุ่น เฮ้ย พี่ลูกแก้ว
be my whole world ต้องมาฉันไม่ต้องมี logic ไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องมีคิวปิดเธอแค่มีฉันไม่ต้องมีใครอีก
อุ๊ยอุ๊ยชอบ อุ๊ยชอบท่อนนี้นะ
Bring me baby I be your strawberry
ชื่ออะตอมหรือเปล่าคนหลัง
ตรงๆเธอมารักฉันไหม Look at me 'cause I'm your type My lips, my mind
บอกเลยว่าโล่งจริงๆ ไม่รู้เลยเลย น่ารักจัง
อ่ายายายาเธอต้องเป็นของฉันให้ได้ได้ได้
หน้า fierce มากแม่
'Cause I never say bye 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 Ooh, but you get lucky baby boy ไอ้เต้าความรัก
ตัว แม่อยู่ในนี้ดี โอ้ ไอ้เต้าความรัก
อาจจะเข้าไปยุ่งสู่คนเมื่อฝันอย่าแค่ไป
คำศัพท์ก็คือวัยรุ่นไม่ไหว
ฉันรู้เธอหวั่นไหวฉันรู้เธออ่อนใจ
เสียงหน้า
ใช่ไหม
อุ้ยเสียงเล็กมาก
Boy ชอบไม่ชอบ
อุ้ยทำไมหน้าสวยจัง
Baby
หน้าแบบครบอะ
เลยนะอย่ามาทำเป็นเหมือนอย่าดึงได้ไหม
อย่าดึง อย่าดึงนะ
แต่ฉันไม่ต้องฟัง
เฮ้ย น่ารักเนี่ย
ถ้าเธอชอบฉันฉันก็ชอบเธอ
เอ้ย จังหวะตกหลุมรักเหมือนกันนะเนี่ย เอาดีแต่ละคนอะ เขาไม่ใช่เพื่อนเราใช่ไหมวะ หน้าตาเหมือนเพื่อนเราเลยอะ เฮ้ย มีความแบบผสมผสานหลาย character ในนี้มาก ว้าว
I'm so hot so high so pop so rock so you
อุ๊ย
my คนอื่นเขาก็เป็นได้แค่พี่ชายแต่เธอมันตัวตึงตัวอันตราย
อุ๊ย
Looking for love me can you Let me be yours and you be my boo Your precious นี่แหละ I'm here to feel Come and get it
พี่นุ่นยังแรปแซบเหมือนเดิมเลยนะคะ
จริงๆพูดเลยได้ไหม
อุ๊ยเสียงเขาเล็กมากแม่
You're my type Your eyes your lips You're mine come kiss
น่ารัก
ถ้าจะมัวแต่รอก็ไม่มีความหมายคนน่ารัก
โอ้ยเสียงเขาน่ารักจัง โอ้
But you get lucky baby boy ตามความรักอยากจะเข้าไปยุ่งเจ้าคน
Cute human จ้าจ้าน่ารักจ้ะ
ฉันรู้เธอ
คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้เนี่ย บอกเลยว่ามาแบบโล่งๆ
Baby boy ยังเต้นเลยนะอย่ามาทำเป็นมันอย่าดึงได้นะอย่าแกล้งนานรักฉันไม่ต้องฟัง
เอ๊ะ
เธอชอบฉันฉันก็ชอบเธอ
หืม คือผู้ชายนี่คือเป็นแบบคนเหรอ แล้วมาในดาวที่มีนางฟ้าอยู่ทั้งหมด เราเข้าใจถูกปะอันนี้ไม่รู้จริงๆ เอาแบบโล่งๆ ที่แบบเห็นตาม เอ็ม วี เลยอะเอาดีๆ ชุดแต่ละคนก็ปังอยู่นะ น่ารักไม่ไหว วงนี้นี่สวยนะ วงแบบ มีความหลาย character อะ Welcome Cosmos เอ้ยน่ารักทุกคนเลยอ่ะ นี่ก็เป็น debut single นะคะของสาวๆ Cosmos ทุกคนว่ายังไงกันบ้างคะ ส่วนตัวเรานะเรารู้สึกว่าวงนี้นะคะเป็นวงน้องใหม่ที่มี character ที่ชัดเจนนะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านชื่อว่าใน Cosmos เนี่ยมีใครบ้างนะคะ ขอดูโพยนะ
มี ปิ่น อะตอม แพม แพรวา ลูกแก้ว ส้ม บัว นุ่น เจนนี่ ซีน อันดา เดวี่
ใช่ไหม ถ้าอ่านผิดขออภัย เพราะว่ามาแบบไม่รู้อะไรเลยนะ วงนี้ก็มาจากรายการแข่งขันเหมือนกันนะคะ on platform YouTube นะทุกคน ถ้าใครอยากดูอยากไปย้อนดูสาวๆ Cosmos นะคะ สามารถดูได้ที่ YouTube ได้เลย ก็คือ Cosmos Debut Stage นะคะ วันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมานะคะ พร้อมกับค่าย Star Hunter นะคะ เปิดตัวผลงานของปีนี้นะคะ และอีกทั้งยังสาวๆ Cosmos นะคะ ก็ได้ร่วมแสดงซีรีส์หญิงหญิงด้วยนะคะ ฝากทุกคนไปติดตามด้วย เพราะว่าแอบไปดูตัวอย่างซีรีส์มาก็คือ เฮ้ย น่าสนใจนะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ฝากทุกคนนะคะ support สาวๆ Cosmos นะคะ ที่เดบิวต์มาสู่วง T-Pop ไทยอีกวงนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ support สาวๆ Cosmos ด้วยนะคะ สามารถขายวงนี้ได้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วข้างหน้านะคะกิฟจะไป reaction เพลงไหนนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย